ครับ ผมดาบเงินดาบสิทธิ์นิรันดร์ครับผม
อ่าคือวันนี้ดาบเงิน ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ร้อยยี่สิบหกเลย
ครับผม
เป็นไงเหยียบตาชั่งครั้งแรก
ก็เกินจุดแปดครับผม
สบาย
สบายครับ
ผ่านเรียบร้อยตัวนี้นะ
ครับผม
นี่ครับเนื้อตัวคู่ที่สี่นะเห็นคู่ต่อสู้ยัง
เห็นแล้วครับผม
เขาสูงนะ
ก็สูงครับผม
แต่ว่าเขาลดสักสองปอนด์กว่า
ครับ
คิดว่ามันมีผลไหมสองปอนด์กว่าเนี่ย
ก็น่าจะมีครับผม
นะว่าชกกลางวันด้วยนะ
ครับผม
ร้อยยี่สิบหกเนี่ยเราชกมากี่ไฟต์แล้ว
ก็ไฟต์นี้ไฟต์แรกครับ
ไฟต์แรกปกติพิกัดชกชกยัง
อ่าร้อยยี่สิบสี่
ก็นิดนึง
ครับผม
ไม่ใช่ปัญหาเอาเราสูงเท่าไหร่
ครับ อ่าร้อยหกห้าครับ
ร้อยหกสิบห้าน้ำหนักปล่อยๆของเรา
หก หนึ่งหกสองครับ
ไม่ไปกี่กิโล
ครับผม
เท่าไหร่นะ
ประมาณสี่โลห้าโลประมาณนี้
อืมน้ำหนักปล่อยๆนะ
ครับผม
อ่า เป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
อ่าอุบลครับผม
อุบลเราเป็นมวยสไตล์ไหน
อ่าเตะต่อยครับ
เตะต่อยประเภทเจาะยางนี่เหรอเตะขาต่อยมันคู่ต่อสู้ก็มีอะไรน่ากลัวไหม
ครับผม ก็มีแข้งซ้ายกับเข่าซ้ายน่ากลัว
เออเราเราเห็นคลิปอะไรเขาแล้วใช่ไหม
ครับครับดูศึกษาดูครับ
ก็ไม่หนักใจอะไร
ก็ไม่หนักใจครับ
ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
เราเอาลูกแรงไปสู้กับเขา
ครับ
สูงเขาสูงแต่ว่าก็ทำให้มันเตี้ยลงมาหน่อย
ครับผม
ไม่รู้สูงเราทำให้เราเตี้ยมากกว่าเดิมหรือว่าไอ้คนสูงเตี้ยกว่าเท่าเราเราไม่รู้นะ
ครับครับผม
อ้าวสองไฟหลังชกไว้ที่ไหนบ้าง
ก็ต่อยภูธรครับอ่าก็แพ้ไอ้ ไอ้อะไรนะ
อ่าไม่เป็นไรคือไม่ได้ไม่ต้องชั่งชกภูธรนะ
ครับ ภูธรครับผมก็ชนะเพชรเชียงขวัญมาครับผม
ล่าสุดนี้ชก ดี
ผู้ชกก็ชั่งเสร็จแล้ว
เอาไม่เป็นไรยัง ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวรอเอาเอาไม่เป็นไรเอาฝากแฟนคลับหน่อยติดตามคนจังหวัด
ครับผม ครับผมไอ้ผมดับเงินสิทธิ์นี้แล้วนะครับฝากพี่น้องแฟนมวยภาคอีสานอ่าช่วยเป็นแรงแชร์กำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ทำเต็มที่ครับผม
โอเค โอเคโอเคครับ ครับอ่ะมาภาพไปแล้วอ่าเดี๋ยวดูก่อนเอาตั้งการมวยนะตั้งการนะอ่าจะได้ออกสื่อเยอะๆนี่ครับ คู่ที่สี่นี่ดาวรุ่งภูธรอ่าโอเคเดี๋ยวสัมภาษณ์คนนี้หน่อยเอาแนะนำตัวก่อน
แล้วครับผมเป็นเรดปองส่งยิมครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบหกครับ
เป็นไงเกินไป
สองปอนด์ครับสบาย
สบายอุราเลยเรียบร้อยชั่วโมงได้ไหมประมาณ
เกือบเกือบครับ
เราปกติเราเคยชกยังร้อยยี่สิบหกเนี่ย ยังเลยเหรอปกติพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่
ก็เท่าเท่าเขาอะนะ
ครับ
ไม่เคยชกที่ไหนมาก่อน
ไม่
เคยเห็นคลิปเขาไหม
เคย
เป็นมวยไง
ก็น่าจะดุดัน
ดุดันของเราสไตล์ไหน
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆฝีมือประมาณนี้เหรอ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆอ่าอายุปีนี้เท่าไหร่แล้ว
อ่าห้าสิบแปดครับ อายุปีนี้สิบเจ็ดครับไอ้สิบแปด
สิบ สิบเจ็ดสองผลงานสองไฟต์เป็นไงผลงาน
ชนะน็อกยกสอง
ที่ที่ไหน
ที่ลุมพินีแล้วก็ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินอ๋ออันนั้นคือพิกัดไม่ใช่ไม่ใช่พิกัดนี้ อืมเป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์นะอ่ะดูเนื้อตัวหน่อย วันนี้พี่เขามาหนักแรงเราเอาเอาอะไรไปสู้เขา
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะเอาไม่มีปัญหาเอายิงเข้าหน่อย อ่าจับมือกันหน่อยคู่ที่สี่ครับคู่ไฮไลท์เนี่ยคู่นี้อาจจะมีพลิกไปพลิกมานะครับ โอเค ขอบคุณครับผม เอาฝาก เอฟ ซี ติดตามอีกครั้งหนึ่ง
ฝากติดตามด้วยนะครับ
วันนี้ เต็มที่แน่นอน
เต็มที่ครับเต็มร้อย
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์โอเคขอบคุณมากครับ โอเค